แกไปกี้แบบนั้นนะ แกเช็คเราไว้เราเช็คพอขาพอขามันหวาวเนี่ย พอขามันก็หวาแหละพี่เห็นเช็คผมทุกคันแหละไม่เคยได้รถสักคัน เออ เอาแล้ว ไม่เคยได้รถสักคัน โอ้ย ไม่ให้โชคเลยหมูหน่อยอ่ะ หมูหน่อยไม่ให้โชคเลยอ่ะ ไม่ให้โชคให้หลับเลย จอยจุก็อย่างดีก้อยก็อย่างดี เออมันทำงานได้เพราะขนาดนี้นะอ้าว แลนนะแลนแลนตุยโต เขาเรียกว่าตัวเหี้ย เอ็มแมนแล้วมันไม่ครบแมววะ นู่นนู่นนู่น นู่น นู่น นู่นน่ะไอ้เฮงๆรวยๆในงานในการดีวะเหี้ยเอ้ย สวัสดีพี่น้อง วันนี้ไม่งานแล้ว โอ้ เดือนหนึ่งได้ทำได้ซื้อรถคันเดียวจ้องคัน รวมแบบพี่น้องไง เดือนนี้ก็เงียบทั้งนั้นเลยเงียบ บอกใครไม่ได้เลยเงียบ จ้องเดือนน่ะ เงียบบันไหลเลย ไม่งานทำเลยตอนนี้ตายแล้ว อยู่กรุงเทพมาไม่ได้ทำนี่ตาย โอ้ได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 ้พี่น้องเอ้ย เหนื่อยทำงานทำจนนอไปผม นักก็เลยเลย เงียบดังแรง ดูทำเพื่อ อืม โอ้ยปวดว่ะ พบกันคลิปหน้าแล้วนะครับนะ เตือนพุ่งก็ไม่มีนะตอนนี้เรียกแต่แมวแมว ตอนนี้เรียกแต่แมว ที่ยัง แมวเนี่ยมันถือทัดตลอดจริงๆเนี่ยมันหนังเปล่าเนี่ย มันไปไหนมันก็หนังเปล่าอยู่พันเนี่ย เปล่าไม่ยอมไปไหน แมวนอก <coughs> สวัสดีพี่น้อง วันนี้ไม่งานแล้ว โอ้ เดือนหนึ่งได้ทำได้ซื้อรถคันเดียวจ้องคัน บอกแบบพี่น้องไง เดือนนี้ก็เงียบทั้งนั้นเลยเงียบ บอกใครไม่ได้เลยเงียบ จ้องเดือนน่ะ เงียบบันไหลเลย ไม่งานทำเลยตอนนี้ตายแล้ว อยู่กรุงเทพมาไม่ได้ทำนี่ตาย โอ้ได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 ้พี่น้องเอ้ย เหนื่อยทำไมทำอยู่นอกไปผม นักก็เลยเลย เงียบดังเลย ดูทำปะ อืม โอ้ยปวดว่ะ พบกันคลิปหน้าแล้วนะครับนะ เหมือนพุ่งก็ไม่มีนะตอนนี้เรียกแต่แมวแมว ตอนนี้เรียกแต่แมว ที่ยัง แมวเนี่ยมันถือทัดตลอดจริงๆเนี่ยมันหนังเปล่าเนี่ย มันไปไหนมันก็หนังเปล่าอยู่พันเนี่ย เปล่าไม่ยอมไปไหน แมวนอก